ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องไอยาว Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการสร้างช่อง YouTube นะครับเพื่อหารายได้ก่อนอื่นเลยผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อันดับอื่นเลยนะครับผมเข้า Google Chrome เรามาช่อง Address นะครับพิมพ์ YouTube นะครับนี่ขึ้นมาแล้วกดไปเลยรอสักครู่นะครับนี่ก็เป็นหน้าต่างของ YouTube นะครับผมเรามากดตรงที่มุมขวาบนนะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับและเราก็ทำการ กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านเข้าไปนะครับ และทีนี้มันก็จะเด้งเด้งมาหน้าต่างของ YouTube นะครับผม หลังจากนั้นให้มามุมขวาบนนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมามาตรงที่การตั้งค่านะครับผมที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ก็จะเด้งมาหน้าต่างแบบนี้นะครับโอเคหลังจากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะครับเพิ่มหรือจัดการช่องนะครับ ทีนี้เราก็มากดสร้างช่องใหม่นะครับของผมก็จะสร้างไว้ สามสี่ ช่องเราสร้างเพิ่มได้อีกนะครับผม โอเคหลังจากนั้นให้ใส่ชื่อช่องเข้าไปนะครับผมจะใส่ชื่อว่า หา หารายได้ จาก YouTube แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับกดสร้างนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเด้งเป็นเด้งมาหน้าต่าง ที่เราสร้างสร้างไว้นี่ก็คือเป็นเป็นช่องของเรานะครับเราก็สามารถดู YouTube อะไรได้ปกติ โอเคหลังจากนั้นให้มามุมขวาเหมือนเดิมนะครับมุมขวาบนให้มากดที่ YouTube Studio นะครับก็คือเป็นเป็นช่องของของเราที่เราเอาไว้อัปเดต อัปเดตวิดีโอนะครับ กดไปเลยดูข้อมูลเพิ่มเติมแต่เราก็ มันเป็นวิดีโอแนะนำนะครับ เราก็กดกาออกไปเลยมุมซ้ายก็จะบอกเป็นแดชบอร์ดก็คือ บอกเกี่ยวกับรายละเอียดของวิดีโอที่เราอัพแต่เรายังไม่มีวิดีโออัพนะครับผม โอเคครับต่อไปให้ให้เรามาที่มุมซ้ายนะครับที่เป็นรูปคนครับ เรากดเข้าไปเลย ทีนี้ก็จะเด้งมาหน้าต่างหลังหลังบ้านก็คือ ช่องที่เราจะอัพ YouTube นะครับ พอพอมาถึงหน้านี้นะครับผมให้เรามากดตรงนี้นะครับรูปคนครับ โอเคกดไป ก็จะเด้งมาหน้าต่างของการปรับแต่งช่องนะครับ ให้มันจะเด้งมาหน้าต่างการแสดง แบรนด์นะครับให้เรา หารูป ชื่อช่องผมก็จะเป็นเกี่ยวกับหารายได้ จาก YouTube นะครับ เซฟไปเลย นี่เราก็จะอัปโหลดรูปนะครับ เราก็ทำการกดเสร็จสิ้นนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับจะเป็นภาพแบนเนอร์ก็คือภาพข้างบน ก็เราก็จะสามารถนี่มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าปกติทั่วไปถ้าเราอัพมาเรียบร้อยแล้ว พอเราอัพโหลดรูปเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเผยแพร่เผยแพร่ออกไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่ การกด refresh หนึ่งครั้งนี่ก็จะขึ้นเป็นรูป รูปช่องเรานะครับ ขึ้นเป็นรูปช่องเราแล้ว ส่วนแบนเนอร์ เราสามารถใช้โปรแกรม Photoshop ตัดต่อก็ได้นะครับ เหมือนช่องนี้ของผมนะครับ ช่องไอยาว Channel นะครับผม นี่ก็จะเป็นรูปรูปอย่างนี้นะครับ ผมก็ทำคลิปทั่วไปครับ เล่นเกมบ้าง เล่นกีตาร์บ้างนะครับผม อย่าลืมมากดกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ทีนี้มาดูหน้าต่างวิดีโอนะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างแสดงถึงวิดีโอวิดีโอทั้งหมดที่เราอัปโหลดนะครับ แต่ในช่องเรายังไม่ได้อัพ ซึ่งการอัปโหลดวิดีโอเราจะสร้างเป็น playlist ก็ได้ เป็นหมวดหมู่ ว่าเราจะสร้างเป็นหมวดหมู่แบบไหน เป็นหมวดหมู่ทั่วไป หมวดหมู่เล่นเกม หมวดหมู่สร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ครับให้เรามากดที่จัดการวิดีโอนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าหน้าช่องของเรา ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นสกุลดอลลาร์เหมือนเดิม ให้มาที่ช่องนะครับครับประเภทที่เราจะสร้าง เราก็เลือกเป็นประเทศไทย เลือกไปเลย เรามาที่การตั้งค่าขั้นสูง ตั้งสถานะช่องนี้เป็นไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก เนื่องจากฉันไม่เคยอัปโหลดเนื้อหาที่สร้างมาเพื่อเด็ก หรือว่าเราจะเอานี้ก็ได้ครับ ทุกครั้งที่เราอัปโหลด มันจะแจ้งว่าเราจะสร้างวิดีโอนี้มาเพื่ออะไร แล้วทีนี้เรามาแท็บเมนูการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์นะครับ ให้เรามาตั้งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้อัปโหลดวิดีโอที่มีความยาว สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ทำการยืนยัน ยืนยันโทรศัพท์ แล้วก็ระบุเลขเลขลงไป แล้วก็กดส่ง ก็จะมีรหัส โอ ที พี มาเพื่อยืนยันนะครับ เราก็กดบันทึกไปเลย โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าการสร้างช่อง YouTube จะเป็นผลประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสร้าง YouTube อย่างระมัดระวังระวังพวกข้อกฎข้อบังคับของ YouTube เลยนะครับ โอเคครับ เกือบลืมไปนะครับ ถ้าการที่เราจะตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมแนะนำใช้โปรแกรม Premiere Pro นะครับ แล้วก็ Sony Vegas แล้วแต่ท่านจะสะดวกจะใช้โปรแกรมไหนในการตัดต่อนะครับ ส่วนโปรแกรมส่วนโปรแกรมที่ใช้ตัดต่อภาพก็จะเป็นพวก Photoshop ครับ วิธีการใช้ก็ลอง search หาใน YouTube นะ มีคนมาสอนเยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ